นี่เรื่องโอเค
อ่ะโอเคนะอืม
ไปยัง
เปิดแล้ว
อ่ะเริ่ม
อ่าเริ่มเลยพูดเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการทีวีไทยแลนด์เกมเมอร์ทีวี
พูดเลยครับ
วันนี้มาอยู่กันใน game Mount Your Friends นะฮะ
ใช่ ครับ
อ่ะ
แปลเป็นภาษาไทยตรงๆแปลว่าอะไร
เมื่อกี้
ไม่รู้เลยเลยใช่ไหมเนี่ย
Mount Your Friends
เริ่มเล่นเลยแล้วกัน
ปากของเพื่อน
ปากเพื่อนถือ
เฮ้ยใครเล่น
ใช่อ่ะ เริ่มก่อนด้วยเริ่มก่อนนี่บินได้
ไอไอนี่จีไอนี่จีนะ
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดีดีดี
อ่า เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
อ่า
สเปซอย่า
เอ๊ะ
อย่าลองเยอะไอ้จี
เออ
ไอ้สัตว์ เอาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยหูมอส มีขนด้วย
ขนเต็มตัว เฮ้ยเอ๋ไฟ W
อ้า
W W A D W A D D ไฟนั่นแหละ
ว
A A D
อ่า
ไปอย่า
ระวังโดนทิ่มมอส
วุฒชอ เฮ้ย
คุณ
อ้าวเฮ้ย
คุณลุงครับ วอต
เอาดีดีจับแขนไอ้ถึง
อือ ระวังตก
เออ
กดดีมอสกดดี
ตกใจ
แน่ยังรอด ยังรอดอยู่เออ อ่ะ เฮ้ย
จะทำไมคิดว่า
เอ
ทำไมคิดว่าอะไรโอ้โห
อ
โอ้จะฝึกวิทยายุทธมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย อ่า
ป่วยเป็นหวัด
เออ เดี๋ยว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  จับก่อนจับหางก่อนอ่าแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย
เวียงโอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยังไร กระจูวิธีนี่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โห
ทำไมขวยมันสูงจังวะ
ตุยแพ้เลย ได้เริ่มก่อนจังหวะนี้
ที่ก็ยัง
ไม่เริ่มก่อน
ยังพยายาม
เคยเห็นไหมท่ามาสค์ไรเดอร์ นี่คือท่า
ทำไมขวยมันสูงจังวะ
ไรเดอร์คิก สวยใช่ไหมล่ะ
ที่ก็ยังยังพยายาม
เอ๊ะ
เหมือน
เอ๊ะ
เหมือนจะเหมือนพยายามมากเลยวิธี
เอ๊ะจะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออ อ่ะ
ขึ้น บินอย่าสูงเยอะ
อ่า
เฮ้ยแล้วกูเกิดฝั่งนี้ด้วย
อ
ไปื
อ
ไปดิ
งอ โอ้ย
ไป ไม่แพ้จับตูดแกะ
มอด มอด ไม่ไปครับแพ้แน่
เฮ้ย
แพ้แน่แน่จับตูด โอ้โหจับลมนี่ว่ะ
ไอ้
ขึ้น กึด กึดกิด
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเป็นเหมือนตอนนั้นไงตก
เอ๊ะ
มอสเดี๋ยว
ดูเดินเดินทางเรา
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
ไอ้จีดูท่าเราดิ
ขาสั่นเอ้ยมอสเอาเอเอก่อนเอโอ้โห
อ๋อ อะไร
วินี่มอสปะเนี่ย
ไอ้จีไอ้จีทำอะไรนะ
ไหน เนี่ยมอสดูสิตัวเนี้ย
เหมือนเวลาเยอะมากเลยไอ้จี
ตัวเนี้ย เอ เอ
อุ้ยเยสบินบินเอดูดูท่าดูท่าเรา
อ้า
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ขาสั่นขาสั่น อย่า
เออ
เออเออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ดู เย
ดี้จะแดี้
ดูนี่ดูนี่เย
โอ้ เนี่ยคนเว่ลาเยอะนี่แหละ
เย
มาลีลาลี่ลาไอ้จัดเลยโอ้โหเกอรี่โอ้แต่เจ้า
เออ ไม่ยอมแพ้หรอก ลีลาครับลีลา
จับตัวแกะ
โอ้โห
จ่อ
อืม เดี๋ยวแก่นี่มันรับบ่อยขนาดนี้เลยคน
ไอ้เจ้าของแปลงมาเกี่ยวอะไร
น้ำหนักนี่ดู หน้าตาเหมือนปองแปงเลยนะ
อย่าพูดถึงคุณปองแปงนะไอ้ไอ้กดผิด กดผิด
เออ
ดีดี
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่า
มอสพยายามอย่าไปทาซานมอส
อย่า อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยยังรอด ยังรอด
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวคุณพีจี เราได้แค่ภาวนาแค่ให้คุณพีจีแพ้นะฮะจังหวะนี้
อยู่ อ่า
พีจีเลย
ยอมแพ้ซะเถอะ
โอ้โหพีจีหัวนมพีจีนี่
ดูโอ้ยเอ้ยดูคนเซียนเขาเล่นนะ
ออกมาเป็นอ้าไอ
ติด
เอสเอส
เยอะ
ไอ้แกจะเกาะได้ดีเดี๋ยวดู ขึ้นไป
เอ้ยนี่
โอ้ เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละอย่าสูงโอ้
อุ้ยดูท่านี้
ไอ้เหี้ย้
โอ ม
ไม่จริงเลยเจอเรา
ยิ่งสูงยิ่งดี ตัวนี้ เออมากอะ
จับไอ้เหี้ยตัวแกะ เออโอ้โหโอ้โห ต้องรอเขาไว้นะ
ระวังมาขี้ใส่นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสียวกดผิดว่ากู
โอ้ย
วิชา
การ ค่ะเออ
วิชา
เออเออ โอ้โห
อย่า ไม่นะ
เฮ้ยเรามีแผนที่จะแกล้งมอสแล้ว
เย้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 
ฮ่าฮ่า ดู
มันก็
ดู
ก็
ดู
ไอ้
อะไรมอส
ไม่ใช่
มอส
W S
อย่ากด ดับเบิลยู เชียวนะ
W เฮ้ย อย่า
โอเค
จริงๆดูท่าเราดิดูท่าเราจริงๆต้องรีบขึ้นไปดูท่าเรานะ
โอ้โห ดู
แกะนี่มันหลับตลอดเวลาเลยอ่ะ
นี่ต้องดูหน้าของไอ้ตัวนี้ซะก่อน หน้าตานี่ช่างอัปลักษณ์
ไปไป ไปต่อ
เฮ้ย
ล่วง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 แน่แน่ล่วงแน่แน่ ไปต่อแล้ว
อ้า
วิธีเบตัวนี้ดิหน้าเหมือนปองแปงเลย
เออ เฮ้ย
ตัวข้างล่างตัวที่วิธีเกาะตัวข้างล่าง ตัวนี้ก็เหมือนขาวนี่ไอ้แบงค์แม่แบงค์แม่แบงค์
ตัวไหน เฮ้ย
อันนี้คุณแบงค์
เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
ไอ้สัตว์เอออันนี้ก็ตัวกูจริงแหละก็ เฮ้ย
เนี่ยมอส
วีจีขาเราที่ตัววีจีอะ
เนี่ยเราอยู่นี่โอ้ยโอ้ยมอสดู
วีจีเฮียนนะวีจีเห็นเห็นจัด เอ้ยโอ้โหแค่วีจีอย่าแกล้งเราอย่าง ฮูลอ ไปบินแล้ว
อุ้ยมอสเป็นโจรด้วย
โอ้โห ไป แล้ว
ดูครับ จับปองแปง
ไปนั่นแหละ
ตั้งฉายาให้คนอื่นเขาไปทั่วเออ
เดี๋ยวต่อ
เฮ้ย ใช้วิชาบิน
จับมือเข้าไว้อะ
มอสครับ จะถามว่าคุณจะปีนได้หรือไม่
ดูดูดูดิวิชานินจา
เน่ด่านนี้
แกล้งวิธีดีกว่า
นี่ ได้ไหม โอ้โห เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดเอ้า
วิธี วิธี
มอสดูตาดิ
โคตรเต๊ะเลยจี อันนี้ไอเอื้อ
นี่ไอเอื้อ ใช่
ไม่ไม่ต้องเล่าดีกว่าเนาะ เฮ้ย
ไม่รู้จักใช่ไหมครับว่าเป็นใครเดี๋ยวไม่เล่าดีกว่า
อีเรียกว่าตกว่าตกนี่จะดีมากเลย
นะ
แล้วทำไมแล้วทำไมดีต้องกางขากันด้วย
ใช่ ชานี่ใช่เลย
พี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยจีจับเลยกู
อื้อ
จ้า อาดาอีจียา อาดา
อ่า เออ
ตกมา
เอ อ
อย่าอีจี
เออ
อย่าในปอด
เออ เออ
โอ้โห
เออ
เนี่ยเอ้ย
เออ การแกล้งชาวบ้านเขาเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนอ ตายแน่มอส
จ้าฮือฮ่าฮือฮ่า
ตายแน่ตายแน่ตายแน่ เฮ้ยนี่ไอ้เอื้ออีกร่างหนึ่ง
โอ้
อือ โชว์พลังพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อ่า อืม บอลบอลบอล เราจะมาลอง
เฮ้ย
ส่องมองคุณ มอสกันนะครับ ต้องเอาเสียงเพราะมอส
กลัวตกกลัวตกไงก็ก็ จะจะจัดลิ้นพันหมดแล้ว
ขาสั่นนะมอส
พี่จี
นี่ท่านี้มันใช่
เหมือนอะไรจีเด้อพี่จีเด้อ
มอส
พี่จี
ต่อไปต้องใช้วิชาทาซานแล้วนะมอส กระตุกเลย เฮ้ยมอสสิบ
เฮ้ย
เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่
แอะไอ้เหี้ย
สาม สอง
โอ้ย
หนึ่ง
พี่เชื่อ
ชนะเรียบร้อยครับโอ้โห
อะอะไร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 
ดูครับมันเป็นกับดักขั้นสุดยอด
เอ้าเฮ้ย
อืมเอ๊ะ
มาเริ่มก่อน
มันเป็นกฎกติกา มัน
เฮ้ยดูนี่
มอนเริ่มก่อน
งั้นไปทางนี้แล้วกัน
โดนสี่เหลี่ยมไม่ได้นะมอนไม่งั้นจะขึ้นไม่ได้ต้องไปด้านซ้ายหรือว่าขวาเนี่ย
เออ ยากแน่ๆ
อ่าเฮ้ย
พี่ยี่กดมั่วเลย
ทำไมมาทางนี้
แค่นี้ก็พยายามแล้วล่ะ
เฮ้ย เออ
ไอ้ฉันไม่ได้พยายามดูนะ
เออ อ่า
ดีจีห้อง ดีจีห้องมันปุ๊บเลย
อุ้ยแขนแขนแขนเป็นไร
หวานมากเลยจีหวานแหววเลยแหละ ยา เฮ้ย กด S S S
เฮ้ย
เฮ้ยยา
เอออ่า
เห็นไหมบอกเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว
ไอ้ยา
สวยแล้ว
ก็จะเล่นละ
อื ม
ไอ้เล่า เดิน โอ้นาย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
โลดเลยมอส
ไปแล้ว
ระวังมอส เกาะ นั่นแหละ
กูใจ
เอ้ย
โอ้
ชูมือขึ้น
ไม่วิธีดูท่าอุ้ย
ไอ้
ใบไม้
เออ แล้วจะไป
ใบไม้ ใบไม้ ซาทานี
ด ดู
ซาทานมาจากไหนเนี่ย
ผมเป็นคนไม่ชอบโชว์ครับ ผมเป็นคนดี
โอ้โห นี่ไม่ต้องขึ้นแก่เลยเนี่ย
มีน้ำใจครับ
ไอ้ โอ้ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มพ้นสี่เหลี่ยมแล้วล่ะ
เออ
เอาดิ
ผักครับ อ่าแต่ข้างบนมันจะมากกว่านี้อีกว้าว
โอ้ยจีโดนแก่ทิ่มตูด
เออ
โอ้โห
ยังได้อยู่เออ
ใบไม้ เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เอส
ไปแล้วอุ๊ย
เออ นี่ท่าอะไรนะคิก
เทพครับเทพโอ้ยเหี้ย
เออ
เมื่อกี้หลุดหลุด
อุ้ยมอสหมดตัวเลย
เดี๋ยวนะต้องกดอะไรก่อนนะ นี่ไปแล้ว
ทำไมมอสก่ออย่างนั้นนะ
ดี เออ
กดดีมอส
ได้
เอาดีออก กด S
เฮ้ย
S กด S อ่า อ่า
พี่จีใช้ท่าเดิมอุ้ย
โอ้มอส นี่
ดูพี่จีใช้ท่าเดิมดิ
สีน้ำตาลด้วย
เอาเลยกด เอส เอ อ่ะเออ รู้สึกว่ากล้ามแขนพวกเรานี่แข็งแรงมากเลยอ่ะเกาะได้แบบสุดยอด
อ่าฮะ
แพ้ได้แน่ครับ
เออ
เออจะจะบินด้วยนะ
ยอดแล้ว
อ่ะ เลือดเลือดเลือด
ดับเบิลยู
เอ็ดไป
บินบินบิน
บิน พี่จีบินตรงนี้ดิลองบินตรงนี้
เออ
พี่จีบินบินบินมันบินยังไงอ่ะ
เออเออ เออเออ
กดเนี่ยไหนจ่าเช็คดิบินให้ดูหน่อยดิตอนเนี้ยบินเลยบินเลย
เดี๋ยวนั่งสมาธิกัน บินก็แบบ
บินเลยพี่จี
กดพอเวียงแล้วก็ปล่อย
เอ้ยห่างๆหน่อยนั่นแหละนั่นแหละกดเลย
โอ้บินก็แพ้สิครับ เออสวัสดีชาวโลก
กดดิ เจ็ด สี
นะ
่
อ่า
สามสองหนึ่ง
ชาวโลกสวัสด
อุ้ยมันกดทันว่ะเฮ้ยี
ี สวัสด สวัสดี เฮ้อมอส
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมอส
เฮ้ยมันมีสองอัน
ถ้าเกิดเราดูดีๆนะ หัวนมด้านขวาของมอสอะ
บินครับ
มัน เออ มันไม่ใช่คนละ
ใจเราไม่ไปดี
มันไม่ มอสรู้ไหมว่ามอสจับโดนอะไรอะ
ไปเร็ว
สะอาขายเขาเลย
ไปอีจีไปไปจีจีไป
นั่นแหละ อืม
ได้แค่ดูคุณจีก็ดีตักจากตัวแก่แล้วอ่ะเมื่อกี้จะนอนร้านแก่เหรอ
มันยากนะเนี่ย เอ้ยดีปล่อยดี
โอ้ไม่จับจริงๆก็ไม่เว้นอ่ะ
เอ้ย
เดรัจฉานยิ่งกว่าสัตว์เอง
แกจ๋าพี่มาหาแล้วจ้ะ
ไม่ดูครับไม่ดูได้ไหม
อุ้ย มอสดูนี่
ดีลาเนาะแพ้แน่ๆเลยพี่จีอ่ะ
นี่ นี่
ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี บินเลย
อ่า
ติดเออเออนั่นแหละ
เออ
เอมันยูบิน
นี่เนี่ย
เอ
เออเออ
บิน
เฮ้ยลืมดูเวลา
ดับเบิลยู เอ เอส โลวิจี้
ดูท่านี้สก่อน
ไอ้ตัวนี้จียาไม่ว่า
W A S D ไม่เกี่ยว
ไม่สงสารกูเลย
ยืย คาราเต้
ไปดิ
มันเป็นท่าคาราเต้ครับจังหวะแพ้แน่ครับจังหวะนี้
ไปดิ
แพ้เอ้ย
โอ้ย
มอส เอส แกะท่าทางลำบาก เรียบร้อย อืม อ่าฮะ อืม ความรู้สึกเหมือน
จะ ล่อ โอ้ยวีจีหน้าวีจีเหี้ยกว่าเราอีกอะ
เหมือน ถึงด้วย โอ้ยดูตัวนี้ดิ
ดูตัวยาเลยนะ
มันเป็นหน้าของซุปเปอร์ไซย่า
เดวีโอลีลา
อ่า
ยังไงตอนนี้เราก็จะไม่แพ้วีจีเด็ดขาดให้ตายก็ไม่แพ้
เยอะ เอาขาลง ตานี้เราชนะให้ได้
เพลงไม่โคตรบิ้วอารมณ์เลย
เวียง เวียงเออ
โอ้
ติด
ดูเพลงดิ ตรงไหน
เออแปลว่ามอส
เนี่ยไหน
เวลามอสเล่นมอสต้องมองตรงนี้ตลอดใช่ไหม
อ๋อ
ตรงเนี้ย
ไอ้ดูท่าไปจีดิ
น้ำตานะมอส อืม
แพ้แล้ว
โอ้
แพ้ แพ้ดิ
โอ้ยเวลาไม่เหลือแล้ว
แพ้ หรืออยู่แพ้
ไม่มีทาง
แพ้
ไม่มีทาง
แพ้ โอ้ยโหไอ้ฝักเฮ้ย
ดับเบิลยูดี ดับเบิลยู
ดี ไอ
เยอะ
เอ เออ
แพ้ แพ้ แพ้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 เห็นไหมแพ้อยู่ข้างหน้าสื่อว่าถ้าเกิดหมอจับแพ้เมื่อไหร่แปลว่าแพ้นะ
ไอ ไอ
แพ้แพ้แน่นอนครับตานี้ แพ้แน่นอนครับตานี้ แพ้แน่นอนครับตาไหน แพ้แน่นอนครับตาไหน จับดิจับบอส จับนั่นแหละ แพ้แน่นอนครับตาไหน
ไม่แพ้หรอกมาเราอะ
วูยจริงวุ้ยจริง แพ้แน่นอนครับตาไหน ไม่จริง
ลอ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 ล
อย่างหมอแพ้แน่นอน
อ
มันยังจะชูมือขึ้นอีก
ไอ้ไอ้งอป่าไอ้ดูไอ้ดูการมีใครมันดิ
เราต้องรีบแล้วโอ้โหนี่มาเป็นหัวใจ
ไอ้แพ้เขาแพ้ไอ้จีแพ้แล้ว ยังจะพยายามแพ้แล้วแพ้คือแพ้ดิจี แพ้คือแพ้
เออ เออ
ผู้แพ้ก็ต้องเป็นผู้แพ้แล้วจี
เฮ้ยอย่ามาแช่งกันดิ
จีเกิดมาเพื่อแพ้
แช่งกันไม่ดีนะมอส
ทำไมได้ ไอ้ ไอ้
ไม่มีทาง
จับมือ
อุ้ย เวลา เวลาไม่เหลือแล้ว
W S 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 บิน
เวลาไม่เหลือ แล้ว แบบนี้มันต้องใช้
โอ้โห
ห้าไม้ตายเย้
อ่า
ย
แพ้
อีกรอบหนึ่ง
แพ้
เยอะเฮ้อ
แพ้ โอ้โหอย่างนี้จะไม่เหลืออะไรล่ะ
อ่ะเฮ้อ ไม่แพ้ มันต้องไม่แพ้
ปาฏิหาริย์สำหรับบีจีไม่มีแล้ว
ไม่แพ้
เย้
อ้า
ชนะ
เยอะเฮ้ย
ติดคลิกไหม
เอ้ยจมูกเนี่ย
ครับผม ก็ สำหรับคราวนี้ก็ต้องจบคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วนะฮะเพราะหมดเวลาแล้ว
ปิดเลยแล้วกันครับ กล่าวปิดคลิปเลย
ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ
ครับชอบกดไลค์ชอบมากกดซับนะครับวันนี้
วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ